เงินเดือนสามหมื่นกู้ซื้อบ้านได้เท่าไหร่ คิดผิดชีวิตเปลี่ยน อย่างนี้นะครับแบงค์เนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยยื่นกู้ได้เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะมีกำลังในการผ่อนเท่าไหร่การผ่อนเท่าไหร่หมายความว่าเราจะต้องผ่อนเนี่ยอ่าไม่เกินบางแบงค์ให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนบางแบงค์ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนบางแบงค์ให้หกสิบของเงินเดือน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนทีนี้วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนถ้าเงินเดือน สามหมื่น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน พอได้เราได้เดือนละ หมื่นแปดพัน แล้วใช่ไหมอันนี้ในกรณีที่เราไม่มีหนี้นะแต่ถ้าเรามีหนี้เราก็จะเอาอย่างเช่นสมมติสมมติอ่านเดือนละ หมื่นแปดพัน นะเราจะมีความสามารถในการจ่ายหนี้ได้เดือนละ หมื่นแปดพัน เราเอามีบัตรเครดิตจ่ายเดือนละ สองพัน อ่ะก็เอา สองพัน มาลบ หมื่นแปดพัน ก็จะเหลือ หมื่นหกพัน แต่อันเนี้ยวันเนี้ยเฮียจะมาคิดโดยที่ไม่มีหนี้จะได้เข้าใจกันง่ายๆเรามี หมื่นแปดพัน แล้วนะมี หมื่นแปดพัน ปุ๊บถ้าเป็นแบงก์รัฐบาลตอนนี้ก็จะอยู่ที่ล้านละ สี่พัน ถึง ห้าพัน เนาะเราตีที่ สี่พัน ถ้าหนึ่งล้านบาทผ่อน สี่พัน ขึ้นอยู่กับอายุด้วยนะขึ้นอยู่กับสกอร์แต่อันนี้จะพาคิดให้ดูทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเราเนี่ยผ่อนล้านละเท่าไหร่เนี่ยก็ถามแบงก์นั้นๆที่เราจะไปยื่นกู้นะครับถ้าแบงก์ให้ล้านละ สี่พัน แสดงว่าเราจะยื่นกู้ได้เท่าไหร่ก็เอา สี่พัน มาหาร หมื่นแปดพัน สี่ล้านห้าเราก็จะกู้ได้ สี่ล้านห้าในกรณีที่ไม่มีหนี้อะไรเลยเนาะแต่ถ้าเป็นแบงก์พาณิชย์ทั่วไปเนี่ยตอนนี้ก็จะผ่อนกันอยู่ที่ หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน คิดตัวเลขกลางๆก็คือเอาที่ เจ็ดพัน คิดที่ หกพัน บาทนะ เราก็จะได้เท่าไหร่หกได้สามล้านนี่คือวิธีคิดง่ายๆแค่นี้เราก็จะรู้แล้วว่าตัวเราเนี่ยเงินเดือนเท่านี้หักภาระออกไปแล้วเราจะยื่นกู้เท่าไหร่หรือแม้แต่เอเจนต์เองนะครับเราก็จะรู้ว่าลูกค้าเราเนี่ยเขายื่นกู้ได้ประมาณเท่าไหร่พอลูกค้าเข้ามาหาเราก็จะได้แนะนำบ้านที่มันตรงกับเงินเดือนของเขาได้ถูกต้องนะใครที่อยากรู้ว่าตัวเองอ่ะเงินเดือนเท่าไหร่แล้วกู้ได้เท่าไหร่คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวคิดให้สดๆกันไปเลยครับเอาทำสิ่งที่เรารักครับเลย